ไทยวันที่1เมษา
ไม่ สิบ่มี4ตัวบ่น่ะเตี้ย
บ่จ้ะ
ท่านผู้ชมถือเป็นแสน
เลข 3โตเด้นี่
ก็เลย
ถูบ4 โตมีบ่
วันนี้ได้มีโอกาส ติดตามมานำ
ห่วยบ่แม่นสิรางวัลที่1พุ่นบ่4โต5โต
ทูบเหลือบักหลายนี่ตามจริงเหลือ2ตัว
เทื่อหนึ่งได้บ่คะนานิงคันว่าให้ลงทุนนี่
ค่ะ
ควรเป็นตัวใดนะคะนานิงใน
78โลดค่ะ
78
78ค่ะ
สองตัวนี้คือ78
ฟัน78โลดค่ะ
ค่ะ
วันที่1เมษายนนี่รวยกันเบิดโลดค่ะ
ค่ะ
ในเส้นที่ความรู้สึกว่าแนบมันถือชะตาเลขตัวนี้เฒ่าพ่อเฒ่ายาไปตัวคอยก็สิเป็นผู้เว้าว่า
ส่วนมากที่ถูกนี่ถูกย้อนเฮาจุดธูปบ่
ไอ้ ค่ากบนั่นเพิ่นซอยตลอดได้หลายค่ะ
ได้เป็นล้านแล้ว
ได้หลาย
<laughs> ได้หลายนะครับท่านผู้ชม
สิพาไปเบิ่งหมองขอโศกขอหยัง
อ๋อครับผมครับครับครับ
เอิ้นเท้านั้นเอิ้นเท้าสองเท้าผู้เจ้าของตน
บ่
อันนี้เพิ่น ค่ะ
กราบสวัสดีครับคุณพ่อกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อนะคะ
เป็น
เอาอันนี้ไปถวาย
ที่ว่าอหย่างกอบพุ่มเจ้าที่
เอาน้ำ
นางขาวนี่เป็นอยู่ที่หน้าของคุณพ่อบ่ครับผม
แมน
ก็ที่หน้า
อุ้ย ว่าแต่เขาจะถือเขาก็ไปนอนฉลองเป็น3
ขาวก็ที่แบบ
คืน
นางขาวไปนอนประโยชน์นะ
เอาเครื่องเสียงไปนอนฉลองกันอยู่หันเอาหมูไปขายไป
บาวัดมันนะ
หมายความว่าจังไดก็พ่อ
แม่ขาวไปอยู่ไปนอนแถวนั้น
มันไปอยู่ไปนอนแถวนั้น
เออแต่ศาสตร์ตะกี้พูน
แม่น
อ๋อ
แต่โบราณโบราณ
แต่โบราณพ่อแม่เพิ่นบอกสู่ฟังเพิ่นบอกพ่อ
แม่น
ว่าแม่มีแม่ขาวไปนอนอยู่หัน
แม่ค้าไปนอนพักอยู่หัน
แล้วเพิ่นไปพักอยู่หันว่าจังซะ
แม่น
เดี๋ยวว่าแต่มายามใดหันไปยามใดก็ได้นั่น
โอ
อีนั่นหันไปเมื่อทำพระเจ้า
้
แม่น
หุ่นก็ได้อยู่หุ่นได้
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพ่อเด้อมาหาแม่เราเบิ่งแม่เราตอบดีดี
สอบถามคุณแม่นะคะ
<laughs> ถามคุณแม่เนาะ
บ่ว่าอันเว้าร้านไผ่ผู้อยู่พุ่นนั่นอยู่กรุงเทพ
ครับผม
ว่าแต่มายามใดมาเอาได้โดด มันมาหันมันก็ขึ้นไปทำพระเจ้าบอนกูไปเอกอยู่
ค่ะคุณแม่
ครับ
ก็คือ
ขึ้นไปพุ่น ขึ้นไปพุ่นก็ได้อยู่มาแต่พุ่นได้
ค่ะก็คือมีชาวบ้านนี่ไปขออยู่บ่อยๆแต่ว่ามีลูกสะใภ้ของคุณแม่นี่
ของนันหนิงเพิ่นชื่อหนิง
หนิง
เอาซื้อนิ้งมันบอก
นันหนิงนี่เป็นคนจุดธูปแม่นบ่แม่ที่ว่าที่ได้กูทักคู่ครั้ง
แมน แมน
จะมีนันหนิงนี่ที่ว่ามีโชคมีลาภดูกว่าหมู่
เพิ่น
เออมันมีโสอุ้ยมันได้เทื่อละแสนพุ่นได้ค่ะ
นำหน้านางขาวแห่งนี้
เพิ่นเป็นคนมีเส้นนะบ่แม่โอ้ได้เป็นทีละเป็นแสนเพิ่นบ่
เออเทื่อน่ะหันได้90,000บ่นี้เทื่อน่ะมันได้สองเทื่อเทื่อหนึ่งก็90,000เทื่อหนึ่งก็60,000เทื่อหนึ่งก็50,000บ่ จะมันได้มันก็บ่ค่อยมีเงินซื้อเนาะ
ครับ
ไปซื้อลองเบิ่งมันก็ถือ สามโตก็ถือ
สามตัวตรงๆนะบ่แม่
สามโตตรงๆถือ
ตรงอยู่
โอ้มื้อนี้แม่สิไปนำอยู่บ่มื้อนี้ไปขอ
บ่ให้พ่อใหญ่ไป
ให้พ่อใหญ่ให้ตาพ่อไปกับระหนิงเนาะ
แม่น
ไปเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวประเทืองจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปอยู่ที่ หน้านั่งขาว
แม่น
ดังที่คุณแม่เพิ่นบอกแล้วครับ ประวัติก็คือแต่สมัยโบราณโบราณ
แต่สมัย
พ่อแม่เพิ่นบอกสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
แม่น
ว่ามีแม่ชีแม่ขาวเพิ่นไปพักแรมอยู่หัน
เพิ่นมาพักอยู่หันตะกี้มันเป็นอันนี้มันเป็นวังน้ำน้องน้ำเป็นกุดน้ำบอกบอยคนทางนั้นก็เลยเป็นทางมาแต่ใดเนาะ
ครับผมท่านผู้ชมวันนี้พอเทื่องก็จะเดินทางไปหน้านั่งขาวเพื่อว่าจะไปติดตาม เอาตัวเลขจากนันนิงเนาะครับผมเนาะเพราะว่านันนิงเพิ่นจะไปจุดธูปเสี่ยงทาย พอเทื่องก็ได้ยิน คนที่เดินทางมานำกันบอกเป็นเสียงเดียวกันกันเบิดครับท่านผู้ชมว่า ถ้านันนิงจุดย่ำใดถืกย่ำนั้น ถืกได้เงินเป็นล้านๆโอ้ยได้ยินเสียงบอกแล้วพอเทื่องสะอ่อนคักครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเทื่องกับบ่พลาดโอกาสครับผม ก็จะเดินทางไปกับนันนิงเพื่อว่าไปเอาตัวเลขเด็ดมาแบ่งปันให้พี่น้องได้รวยไปนำกันเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งพร้อมๆกันว่านันนิงสิให้เลขเด็ดตัวใดมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปเป็นแนวทาง ของงวดวันที่1เมษายนเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม อ๋อบา
บาไหวฉันถือก็สิมาเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้
ครับบนบานศาลกล่าวเพิ่น
ฉันมันออกมาบัดนี้มันก็บ่ถือที่แล้ว
ได้มาเฮ็ดให้เพิ่นดีๆแม่นบ่
ก็มาเฮ็ดอีหลีแล้ว <laughs> มาเทรุ่นก็ถือคอก็ได้อีก
เอาตั้งแต่เริ่มแรกได้พ่อผู้ใดเป็นคนไปหูจักว่าเพิ่นให้เลขตัวเลขอยู่หั่น
ก็อีนิ่งนี่แหละครับอีพ้นมันอยู่กรุงเทพพ้น
อ๋อเพิ่นพากันไปขอ
พากันไปขอ <laughs> ชื่อก็เอียดเดี๋ยวทั้งอื่นก็ ออกพวกคิดปัญญาเลยไปคอยอยู่หน้าหัน
เพิ่นว่า
บ่แล้วคอยเว้าเขาลูก
โอ้พ่อเป็นคนบอกเขาบอกลูกไผ่
เขาให้แล้วแมนโลดว่ะ <laughs> เขาก็ให้
ไปเที่ยวแรกก็ได้เลยแม่บ่พ่อ
แมนได้โลดละ
อ๋อ
ถือแล้วเขาก็ถือหมูมาขา
โอ้
บะหมูบะหยังก็มาให้เขากินก็ขอต่ออีกก็ถือไปอีกหั่นนะ
โอ้ แต่ว่าผมได้ยินว่าหนิงหนีแล้วลอยไปผู้เดียวก็ตั้งแต่แล้วก็ไปอีหลีบ่พ่อ
จักแล้วตอนนั้นบ่จักตอนนั้น
ถ้าแม่แล้วว่าตั้งแต่เราก็ลอยไปผู้เดียวได้มา3ตัวซื้อได้จึง8-9 หมื่นว่าซั่น
แม่นแล้วเว้ย ก็ได้แล้วเว้ย มันมีทุนคักๆนี่ผู้เข้าใจนี่โอ้ย
รวยแล้วแม่นพอแม่นบ่พ่อ
รวย
อ๋อ
รวยลีแล้วเว้ย
ครับโอ้สาธุสาธุ เนาะครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงกะหวังว่างวดนี้ คงจะเป็นอีกงวดหนึ่งที่นานิงพามาขอเราได้3ตัวตรงๆเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเรา ไปเจอกันอยู่ที่ศาลพอดีครับท่านผู้ชม ไปเจอกันอยู่ทั้งศาลพอดีเนาะ เดี๋ยวนันนิงก็เดินนำหน้าไปพูดครับผม
มันเป็นตำนานมาแม่นางขาวเพิ่นมาอยู่หนีอยู่หน้านางขาวก็เริ่มมาเป็นตำนานเจ้าแม่นางขาวอยู่หน้านางขาว
แต่ว่าพุ่มอยู่นี่เอิ้นเพิ่นเอิ้นนันนิงเอิ้นหยัง
พุ่มไอ้ต้นประดูแห่งหน้านางขาว
ภูมิพ่อประดู
ผู้เพิ่นให้โชคให้ชัยเรื่องโชคลาภกับการจุดธูปนี่ล่ะค่ะ
ตามจริงน้าหนิงจำได้บ่ว่าจักครั้งละที่น้าหนิงเคยมาขอ
แต่ที่มาขอมานี่ถืกตลอดเด้อค่ะ ถืก
ถืกแทบทุกงวดเลย
ค่ะ งวดที่ว่าใจสองสามงวดหลังอัน 159 นั่นก็โตโตเขาได้เป็นแสนเลยเด้อค่ะ
เต็มๆ ทั้งสามตัว
เต็มๆ เลย นี่ว่าสิมาขอโชควันที่ 1 เมษานี่ ให้พี่น้องได้ เอาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ มันสิออกมาตัวใด
เออ ตรงๆ จังซั่นล่ะ
สวยๆ งามๆ เด้อค่ะ วันที่ 1 เอาละ จุดถือ จุดอีดอก ไม่อีดอกค่ะ
แอดมินจะพาทุกท่านนะคะ ไปสอบถามรายละเอียด
อันเดกำลังเริ่มเด้อค่ะเด้อ กับถ้าเฮาจับเล่นก็ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ
ครับ
88 หรือว่า 98 กับ 7997 เท่านั้น ง่ายๆ ค่ะ แต่ว่าเลข 88 นี่ โอ้ย งวดวันที่ 1 นี่สิมาแรงอยู่บ่จักแหละ เลขอั้นเขาบ่จัก
88 บ่อนทางกลาง 98 97 บ่ครับผม
มั่นใจเด้อค่ะเด้อ เด้อ ฟันโลดเด้อค่ะ 78 79 นี่
เอา น้าหนิงมั่นใจตัวใด เอาฟันธงให้จักคู่แน่
นี่ล่ะค่ะนี่
น้าหนิงมั่นใจตัวใดครับผม
8 บ่ฮอด 9 ทางกลางค่ะ
9 ครับผม
ถ้าเล่นให้เล่น 78 87 เด้อค่ะ
78 87
ถ้าเอาหมุนใส่ก็ 978 โลดค่ะ เอาโลดงวดนี่ เข่งๆ อุ้ย ซานบางใหญ่คือเนาะ
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับคุณยาย กราบสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ได้ยินแต่ว่าคุณยายเพิ่น น้าหนิงมาขอยามใดคุณยายก็ติดตามมากับน้าหนิงทุกครั้งแม่นบ่คุณยาย
มาสองคนก็มา
มาสองคนก็มา มาสองคนนี่มาตอนกลางเว็นหรือมาตอนค่ำๆ คุณยาย
ก็มายามกลางเว็นนี่ตั๊ว
มายามกลางเว็นนี่แม่นบ่ครับผม
มาแล้วก็ทาก็แป้ง
ก็มายามค่ำบ่คะคุณยาย
อ๋อ อันน้าหนิงนี่มาจุดธูป คุณยายจะมาทาแป้งเอาแม่นบ่ คุณยายได้จักเทื่อที่ว่าทาแป้งเอานำเพิ่น
มันก็สองสามเทื่อพุ้นแหละเนาะ
โตโต
ได้ตรงๆ เลยบ่คุณยาย ส่วนมากคุณยายจะได้สองตัวหรือสามตัว
ก็ได้บ่ต้องนบตลอดยาย
ได้สองหั่นแหละเว้ย
ได้สองตัว อ๋อ คุณยายได้สองตัว
มันก็ขึ้น 47 มันก็ขึ้น 86 ครั้งหนึ่งก็โตโต
โอ้ 47 ก็ตรงๆ
ทาเข้าแป้งเลย มันก็ขึ้นมาในกกดู
อีหยังก็ผมได้ยินว่าคือจังมีพระมาแต่ไสก็มาขอเอาอยู่นี่นำเพิ่น
มาแต่ทางไกล
ทางเหนือพุ้น
เพิ่นมาเพิ่นก็ติด เพิ่นก็ถือ
ครูบาลอยหั่น คนบ้านทงยาง
บ่แม่นบ้านนี่ บ้านสาคนละหมู่บ้านเนาะคุณยายเนาะ
เอาสิเป็นหยังเพิ่นมาขออันนี้เนาะ
เพิ่นมาขอได้จักงวดก่อคุณยาย
มางวดหนึ่งบ่นี่แม่นละครั้งว่าหั่นค่ะ
ถืกติดตับเลย
ถืกปั๊บเลยแม่นบ่ครับผม เอาคุณยายนี่ชื่อคุณยายหยังก่อนนี่ครับผม
ชื่อแม่หนูคายก็ได้
คุณแม่หนูคายเนาะ
<laughs>
ก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามมากับนันหนิงอยู่บ่เศร้าครับผมว่าแต่เพิ่นมาก็ถือตลอด
มันถือนำตลอด
ครับผมเนาะงวดนี้มั่นใจบ่คุณยาย
มันอยู่
คุณยายมั่นใจตัวใดเอาสามส่วนตัวได้นี่บ่ถามเกี่ยวกับนันหนิง
แม่ก็ว่า78หันตัว
เอาคุณยายก็มัก78คือกัน
ก็คือหันตัว
ทั้งที่เลขมันเรียงมา789เนาะแต่คุณยายก็มัก78คือกันกับนันหนิงเลยว่าถ้าเลข3ตัวให้ซื้อ978ตามจริงมันจะเป็น987ได้ไหมเอ็มไม่ได้เนาะ แต่ว่านันหนิงบอกว่าให้ซื้อ978
ไม่ที่จริงเป็น789เลขเลี่ยง
เพิ่นจะเอาเลี่ยงเพิ่นเอาเลี่ยงไต่ขึ้นไปเทิงเด้
ในถูกแต่ว่านันหนิงบอกว่าคัน3ตัวให้เป็น7เอ้ย978
978